wilaibrands สวัสดีค่ะสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่กำลังหาเสื้อลูกไม้นะคะ แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นสาวไซส์ S ไซส์มินิหรือไซส์ M ที่เป็นอก สามสิบสี่ หรือ สามสิบหก แล้วหาเสื้อลูกไม้สีน้ำเงิน คลิปนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ นี่จ้า รุ่น จี ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะ รุ่น จี ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะ เป็นเสื้อลูกไม้ คอวีทรงเข้ารูปดีไซน์สวยเสียเปียปัง แขนระบายด้วยจ้า รุ่นนี้นะคะคุณแม่ค่ะ มีทั้งหมด สอง สีจ้า สีทองและสีน้ำเงิน แต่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 ว่าอย่างที่น้องเรียนแจ้งนะคะก็คือ รุ่นนี้เนี่ยจะมีไซส์อก สามสิบสี่ และอก สามสิบหก นะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังจะเป็นแม่เจ้าสาว แม่เจ้าบ่าว งานมงคลแล้วอยากได้ชุดสีสวยๆ แล้วก็ใส่แล้วดูเป๊ะปังเวอร์ ชุด wilaibrands ค่ะ จี ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า กริ้งกลางมานะคะ หรือโทร LINE at wilaibrands ค่ะ วิไลมีหน้าร้านอยู่อ้อมน้อยด้วยนะ แม่สามารถมาเลือกชมได้หน้าร้านยิ่งใหญ่ยิ่งโตอยู่ด้านหลังนี้เลย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ